สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาไปกินข้าววัดพี่น้อง
ว่าวก็ได้
วัดก็อยู่นี่
โมเมนต์เข้าข้างวัด
ข้าวข้างวัดพี่น้อง อยู่ตึกพระราม 3 มองพบรับอันพบ <laughs> มองพบรักกับสาวหวานได้กันอยู่นี่แหละ ข้างเจ้าพระยา
ลุมพินี
แนวกินกันซ้ำเห็นล่ะพี่น้อง อาหารหลาย บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด โอ้ย มือกูเป็นแต่ขี้เดียด <laughs> มึงดู ลาบงัวเคี่ยวใส่ขนมเส้นพี่น้องเอ้ย แน่
เผ็ดขนาดนี้พริกนะ
10 บาทจะเบิ่ง ไก่จ่อยเนาะ
เออ
ครับ ตัวใหญ่เขาขาย 20
คือข้าวเหนียว
นี่เดี๋ยวกินแล้วเหรอ ได้หลายอยู่ 10 บาท
ตัวเขาอยู่ไหน เขาบ่อยจอด ข้อยก็จะได้ออกคือกันอยู่ไง ไปหาลูกค้าออกอยู่
ปลาดุกแซ่บฮะ ฮ้อนๆ เลย นั่นนั่นกินหน่อย
ซอส
โรคเขาเนี่ยเป็นมาเขาออกนะ กินเด้อ กินคำเดียวนี่ดอก
โซ่เนี่ย
ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกยายสวย
มันบุ้ง
ยายสวยบ้านบง ใส่กับบักพริกพร้อมบัด
เผ็ดขนาดนี้
นี่ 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 นี่
นี่มันบ่ปล่อยเบรก
ก็ล้างน้ำนี่แหละ
ถ้ามันปล่อยเบรกมือมันก็ได้เข็นมาเลยแต่จ่อยกัน
ครับ ครับ ถ้าบ้านครับผมเสียบเข้าให้ครับ
น้ำก่อน
ยัดก่อนพี่ เบาหวานขึ้นแล้ว
นี่เหรอ
ตักน้ำ เจ้าขอน้ำไปตักน้ำไปยัง
หวานให้เอื้อยในหวานน้ำ
ปลาลุ ปลาลุ
เจ้าขอน้ำไปตักน้ำไปยัง
หวาน
เป็นแห้งแล้วอาการ
ที่เอาละว่าโอ้ยเนาะ
อยู่นี่บ่มีน้ำกรดกิน
มีละหินตั้งหลาย
มีแต่ว่ามันต้องใส่คีย์การ์ดเขาไป
ขวดละพัน
ผู้หัน
แต่ที่การ แนวเขาบ่ให้มั่วเลย
แซ่บฮอดพี่หรอก
ให้ลูกค้ากินอย่างเดียว
มันบ่คือ PAT เด้
อืม
PAT ตั้งไว้จัดการเลย
ให้ลูกค้ากินอย่างเดียว
มันคือเค็มวะ
ผักบุ้งอยู่คลองบ่
ขายปลูก
ห้องจังบ่เห็นในคุ
มันอยู่ในคลองเนาะ นั่งรถมาไกล ยก ย่อย
เมื่อระเบิดซอด
หืม
เอาส่วนเพ่ง
โอ้ย เพิ่มเบาหวาน
ของหวานกันหมด น้ำโคกกับหมด
อ่ะ
เผื่อมาฮะ
ครับ
เบาหวานนะขึ้นเลย
ขึ้นหรือยากมันน่ะก็มันลงหรอก ขึ้นต้นหลายๆลงหน่อย
เมื่อวานบ่
ๆอืม
เขาปิ้งเนี่ยปิ้งก็แซ่บ
ปิ้งไฟอ่อน เอานี่ไฟ
เขานึ่งก่อนบ่แท้
โหปิ้ง
โอ้ยถ้าจะมัน
ค่อยๆปีน
ปิ้งไฟอ่อนนี่ค่อยปิ้ง
ลดค่าน้ำตาล ด้วย บานเบามันเป็น
อืม
โยกกวยมาตั้งอ่างทอง
บาง
เดินทางมาไกลเนาะ
อืม
เราไม่ดอกมาเมื่อวานแต่สิงห์บุรีพุ่นเนาะ มันหมดอยู่พระรามสามคนมันไม่ดอกเลย
อืม
พระเจ้าให้ไปไปเองของเรา
อืม คอยละเพื่อ ไปเมื่อ
มีกันซื้อโรงเรียนมาแล้วเนาะ
ด้วยค่ะ
อืม
ใช่ไอ้ฟ้าว่าไก่ว่า โรงเรียนอีก
อืมโรงเรียนกับมีซีกันซึมตังอยู่ข้างหน้าเต็มอยู่
ใกล้น่าจะ114โล ใครว่าใกล้
ไม่ว่ารวม
อย่างน้อยๆบ่เฮือนรอดแล้วมื้ออื่น
ไกลกว่าโรงเรียน
ไกลกว่า
ไปล่ามละ
อืม มื้อก็รอดแล้วเมื่อกี้กันสั่งแล้ว
บ่ไปโรงเรียนบ่
ผมสั่งไปล่ามนะ
ลูกพี่สิเมื่อ
ปีสิเมื่อบ้าน
เอ้ยหยังค่ะ
โอ้
ไปปรุงพ่อตะเบิบ
ไปงานศพ
บ่พระรามเพิ่นมา
ปลง
กันซึม
เขาปลงมื้ออื่นนี่เด้
มีการซึม
พอแต่บ่มันปลงมื้ออื่น
คนไปไปแล้วแม่พ่อผู้บ่าวเก่าตายนะคะ โอ้พ่อแม่ครับผู้บ่าวเฮาอะผู้บ่าวแดงคนละเอ้าผู้บ่าวเก่าเจ้าละบ่าว
แล้วมันก็ออกจม
พอดี
ไม่ใส่ปลาแดก
ซื้อ
นี่เลย
เนี่ยเรือมาขาย
เพื่อชอบปีก
ค่ะ ค่ะเปลี่ยนได้เด้อ
ตอนเที่ยงมากินพุ่นเนาะ
จานดีไปเบิด
อืม
11:30เราไปรถ
ไปไสไป
ไปวัดเลย
เออไปเนาะเนาะ
อืม
ไปเอื้อยไปกินข้าววัดก่อน ไปนำเรา
บ่อึดว่าคันบ่อยากอาย
โย่มันไปคือ ลายลีเนาะตะกี้เนาะ
ตอนนั่งอยู่เทิงเฮียนตะกี้เราเขียวยามย่างเข้าไป
เออ
เอาแล้วซุ่มแฟ่เอาแล้วว่ะ
ไปเล่นวัด ไม่ได้ไปกินข้าววัด
เป็นอาหารป่าเลย
อาหารป่า
เกินนะนะ
ข้าวไปอิ่มอยู่นี่เด้อบางหนเด้อ เอา เมื่อวาน
เบิ่งนึ่งข้าวมา
เมื่อวานนี่ แย่งกินข้าว